นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอสาหังปันเต โสภีระปรินิพพุตังเอ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมัญจาสังกัจจา พุทธมามกาลิโย สังโฆทาเรโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้วกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่าอยากปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยตั้งใจรักษาศีล ไม่เชื่อถือมงคลถึงกล่าวไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา หมั่นสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญสา ธุ